ราตรีสวัสดิ์หรืออาจจะไม่สวัสดิ์สำหรับคุณในคืนนี้ ผมมีเรื่องเล่าจากยอดเขาที่สูงเสียดฟ้า เรื่องของความเงียบที่กัดกิน และเสียงปริศนาที่ดังสะท้อนในความมืดมิด คุณเคยขึ้นเขาในยามวิกาลไหม ความมืดที่กลืนกินทุกสิ่ง เสียงลมที่พัดหวีดหวิว เหมือนเสียงกระซิบของใครบางคน เรื่องนี้เกิดขึ้นกับกลุ่มนักเดินทางที่ท้าทายความมืด พวกเขาต้องการพิชิตยอดเขาที่ขึ้นชื่อเรื่องความเงียบสงัด แต่สิ่งที่พวกเขากลับพบมันไม่ใช่ความเงียบ คืนแรกทุกอย่างดูเหมือนจะปกติ แต่เมื่อพระจันทร์เริ่มคล้อยต่ำ เสียงหัวเราะคิกคักของเด็กก็ดังขึ้น แว่วมาจากยอดเขา พวกเขาคิดว่าคงเป็นเสียงสัตว์ป่า แต่เสียงมันเล็กเกินไป เหมือนเสียงเด็กจริง ๆ คืนที่สอง เสียงดังขึ้น ใกล้ขึ้น พร้อมกับเงาตะคุ่มที่เคลื่อนไหวอยู่รอบๆแคมป์ไฟ พวกเขาเริ่มหวาดกลัว อย่างเงียบ อย่ามองขึ้นไป คำพูดนี้ถูกเขียนด้วยเลือดบนเต็นท์ของพวกเขาในเช้าวันต่อมา ใครกันที่เขียน คืนที่สามเสียงหัวเราะดังจนแสบแก้วหู พวกเขาตัดสินใจหนี แต่สายไปแล้ว สิ่งที่รอพวกเขาอยู่ไม่ใช่ทางลง แต่เป็นร่างเล็กๆ ในชุดนักเรียน ใบหน้าซีดเผือด ดวงตากลมโต จ้องมองมาที่พวกเขา และเสียงกระซิบที่ดังแว่ว พวกแกเล่นด้วยกันหน่อยไหม ไม่มีใครรอดลงมาจากยอดเขานั้น ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เสียงหัวเราะคิกคักของเด็กยังคงดังก้องในความเงียบบนยอดเขา คุณว่ามันคืออะไรกันแน่ คืนนี้อย่าลืมหันไปมองรอบตัวคุณบ้างนะครับ อาจจะมีใครบางคนกำลังเล่นซ่อนแอบอยู่ก็เป็นได้ รอฟังเรื่องต่อไปของผมนะครับ มันอาจจะทำให้คุณนอนไม่หลับไปอีกนาน